ทำในใจของตนให้ ดี ทำใจให้สบายสบาย ไม่ต้องกังวล หน้ากังวลหลัง ไม่ต้องห่วงโน่นห่วงนี้อะไร ในขณะนี้ ให้กำหนดเอาลงปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ จิตเป็นอยู่อย่างไรกายเป็นอยู่อย่างไร ให้กำหนดดู นี่ จิตตั้งมั่นต่อบุญต่อคุณอยู่หรือว่ายังไง หรือว่ามันเดือดร้อนเรื่องอะไรอยู่ ในขณะนี้ ก็ให้ดูให้รู้ เมื่อมันเดือดร้อนเรื่องอะไรอยู่ก็รีบกำหนดแก้ไขกันทันที ก็ เรื่องใดๆที่มันล่วงมาแล้วมันก็เป็นมาแล้ว เราจะให้ มันเป็นคืนอีกให้มันดีกว่าเก่าอย่างนั้นมันก็ดีไม่ได้ เพราะมันล่วงมาแล้ว ถ้าหากว่าเตือนตนอย่างนี้บ่อยๆเข้า มันก็สำนึกได้ ว่าเป็นความจริง เพราะว่าสิ่งใดที่มันล่วงมาแล้วมันก็ เป็นเรื่องที่ล่วงมาแล้ว เราจะไปแก้ไขยังไงก็ไม่ได้แล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้จะไปวิตกหามันทำไม จะไปน้อยเนื้อต่ำใจกับเรื่อง ผิดหวัง หรือจะไปรื่นเริงบันเทิงใจกับเรื่องสมหวัง ที่ล่วงมาแล้ว มีประโยชน์อะไร ต้องสอนใจตัวเองอย่างนี้ มันไม่มีประโยชน์อะไร เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป ทั้งส่วนดีและส่วนไม่ดีเหมือนกันนะ มันขึ้นชื่อว่าดีในโลกอันนี้นะมันไม่มีอะไรยั่งยืนนะ ชั่วก็ไม่ยั่งยืนเหมือนกันนะ นั่นแหละ ต่อเมื่อใดเรารวบรวมความดีต่างๆนี่ ให้มากๆเข้าไปแล้วมันหลอมตัวเข้าไปกลายเป็นความจริงไป เมื่อนั้นแหละมันถึงยั่งยืนอยู่ได้ มันจึงยืนตัวอยู่ได้ ไอ้ความชั่วนั้นนะ เมื่อเห็นว่าความชั่วไม่เป็นสิ่งที่น่าปรารถนา แล้วอย่างนี้ก็ปฏิเสธในใจเรื่อยไป ไม่ยอมรับไม่ยอมยึดถือเอาเรื่องชั่วต่างๆไว้ เมื่อจิตนี่ปฏิเสธบ่อยๆเข้าไปแล้วความชั่วต่างๆเหล่านั้นมันก็ไม่เกิดขึ้นในใจได้ เพราะว่าความชั่วก็ใจนี้เป็นผู้สร้างขึ้น มันไม่ได้มาแต่ภายนอก จริงอยู่ วัตถุที่ล่อให้เกิดความชั่วมันก็มาแต่ภายนอกนั่นแหละ แต่ว่าเมื่อใจเราไม่ยึดถือ เมื่อรู้แล้วไม่ยึดถือ เช่นนี้แล้วความชั่วมันมีไม่ได้ มัน เรื่องที่ว่ามันจะก่อให้เกิดความชั่วนั้นมันก็เลยกลายเป็น เรื่องดีไป เมื่อใจเราไม่ยึดถือมันแล้ว อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นความยากจน ต่างๆหมดนี้นะ ถ้าหากว่าเรามีอุบายแยบคายในใจ มันก็ทำให้เรามีกำลังใจเข้มแข็งขึ้นได้ ไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถ์ มันก็มาแต่ความยากจนนั่นแหละก่อนนะ ชีวิตของคฤหัสถ์ อย่างนี้มันก็มาแต่ความยากจน เพราะบุญน้อย มันถึงได้ยากจนอันนี้ พอรู้ตัวว่าเรามีบุญน้อย เช่นนี้เราก็พยายามสั่งสมบุญให้มันมากขึ้นไป ไม่ประมาท เป็นนักบวชก็เหมือนกันนะ ก็เมื่อรู้ว่าตอนนั้นมีบุญยังน้อยอยู่ สติปัญญาอันใดก็ยังน้อย ความเพียรก็ยังน้อยความอดทนก็น้อย เช่นนี้ก็พยายามบำเพ็ญให้มันมากขึ้นไปโดยลำดับ บำเพ็ญคุณธรรมดังกล่าวมานี้ให้มันมากขึ้นไป เช่นนี้เมื่อเราบำเพ็ญให้มันมากขึ้นไปมันก็มากขึ้น เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ใจ เมื่อใจเราสั่งสมมันขึ้นแล้วมันก็มีขึ้น ให้เข้าใจอย่างนั้น เช่นความอดทนอย่างนี้นะ อ้าวเมื่อเราฝึกอดฝึกทนเข้าไป มากๆเข้าไปแล้ว ความอดทนนี่มันก็เป็นฐานที่ตั้ง แห่งความดีอยู่ในใจนี่เลย ก็ทำใจนี่ให้หนักแน่น เข้มแข็ง สามารถ ต้านทานต่อ ภัยพิบัติต่างๆได้ ภัยพิบัติต่างๆความผิดหวังความไม่ดีอะไรกระทบกระทั่งมา อย่างนี้มันก็ไม่หวั่นไหว เพราะว่ามันมีฐานที่ตั้งมั่นคงดีอยู่ภายใน นี่แหละคุณธรรมที่เราควรบำเพ็ญให้เกิดมีขึ้นในใจ อย่าพากัน ละเลยไป นึกว่าไม่สำคัญ แท้ที่จริงแล้วเป็นคุณธรรมที่สำคัญมาก เหมือนอย่างเราจะสร้างบ้านสักหลังหนึ่งอย่างนี้นะ ก็จำเป็นต้องทำ รากเสา ฐานที่ตั้งของบ้านหลังนั้นต้องให้แข็งแรง นั่นแหละการก่อสร้างสมัยปัจจุบันเขาต้อง เทรากเสา ให้แข็งแรงไว้ แล้ววันนี้ก็เทคานดินสำหรับรองรับกับน้ำหนักของอาคารหลังนั้น ให้ได้ บัดนี้เมื่อก่อสร้างขึ้นไปแล้ว น้ำหนักของอาคารนั้นมันก็รับได้บัดนี้เพราะคานร่างมันมี นั่นแหละเสาก็มีฐานอยู่ข้างล่างรองรับอยู่แล้ว อาคารหลังนั้นก็แข็งแรงถาวรไม่ทรุด ไม่แตกไม่ทำลาย อยู่เย็นสบายได้ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเนี่ย การที่คนเราจะทำกุศลคุณงามความดี ให้ มั่นคงถาวรได้ มันก็ต้องทำสร้างฐานที่ตั้งแห่งบุญกุศล คุณงามความดีให้มันแข็งแรง เหมือนอย่างที่เขาสร้างอาคารสถานที่ดังกล่าวมานั้นนะ ก็คือขันติธรรมความอดทนอดกั้น อดทนต่อความลำบากกลากกรรมต่างๆอดทนต่อความด่าว่าเสียดสีจากผู้อื่น อดทนต่อหน้าที่การงานต่างๆที่เราจะต้องทำ หนักเอาเบาสู้ อดทนต่อความร้อนความหนาว ต่างๆสุดท้ายก็อดทนต่อวิบากกรรมที่มันตามมาสนองเอา นี่มันมี ไอ้วิบากกรรมนี่นะมีทุกคนแหละต่างแต่ว่ามากและน้อยกว่ากันเท่านั้นเองเนี่ย ถ้าสิ่งใดที่มันเกิดขึ้นในร่างกายมันแก้ไขไม่ได้แล้วก็นั่นแหละคือวิบากกรรม แล้วก็ต้องอดต้องทนสู้ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจ นั่นเนี่ย มันถึงจะพ้นจากกรรมจากเวรต่างๆไปได้ แต่ถ้าหากว่าเมื่อได้เสวยวิบากกรรมแล้วก็ยังเสียอกเสียใจ น้อยเนื้อต่ำใจต่างๆหมู่นี้ ไปไม่หยุดไม่ยั้งแล้วก็ ไม่ไหวแล้ว สักหน่อยก็จะได้ไปเสวยวิบากกรรมในการต่อไปอีก ไม่ สิ้นสุดลงได้นั่น ต้องให้เข้าใจ นั่นแหละการที่ปล่อยใจให้เลื่อนลอย ให้น้อยเนื้อต่ำใจให้เสียใจให้เศร้าโศก อะไรไปอย่างนั้นนั้นมันเป็นสื่อของกรรมของเวรนะ ดังนั้นเราจะไปทำใจให้เป็นอย่างนั้น อ้าวมันผิดฝังไปแล้วก็แล้วไปตั้งต้นใหม่ อันใดมันผิดพลาดไปแล้วก็แล้วไป เราตั้งต้นใหม่ เมื่อชีวิตยังเป็นอยู่แล้ว เราก็สามารถทำความดีได้ ก็ต้องคิดต้องกรองอย่างนี้คนเรานะ ต้องมองดูตัวเอง ว่าร่างกายก็ยังมีกำลังเรี่ยวแรงดีอยู่อย่างนี้นะ เอาจิตใจเราก็มีคุณธรรมเป็นเครื่องอยู่ อย่างนี้แล้วก็แสดงว่าชีวิตของเรายังมีความหมายอยู่ มีความหมายที่จะได้สั่งสมบุญกุศลคุณงามความดีต่างๆได้อยู่ ที่เราจะ กราบจะไหว้จะนอบน้อมต่อคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เอาเป็นที่พึ่งที่ระลึกทุกวันทุกคืนไปนั้นเราทำได้อยู่ แล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงๆนะ นั่นนะเราเอาบุญเอาคุณเหล่านี้เป็นที่พึ่งในใจไว้เลย เราจะไปพึ่งเงินวัตถุภายนอกนั่นมันไม่ได้ แม้แต่พวกมหาเศรษฐี มันก็พึ่งไม่ได้หรอกทรัพย์ภายนอกนี่นะ ดีไม่ดีก็ตายโหงกันเยอะแยะเพราะเงินทองนี่แหละ เพราะฉะนั้นเราจะไปหวังพึ่งแต่ทรัพย์ภายนอกนั้นไม่ได้นะในโลกอันนี้นะ เราต้องพึ่งทรัพย์ภายในคือบุญคุณอันประเสริฐนั้น เมื่อเราได้บุญได้คุณอันประเสริฐเป็นที่พึ่งอยู่ในใจแล้ว เอาร่างกายนี่มันจะแตกจะดับไปวันไหนเวลาไหนก็แล้วแต่มันนะ ไม่ต้องห่วง ถึงห่วงได้มันก็เป็นไม่เป็นไปตามใจหวังหรอก เมื่อถึงคราวมันจะวิบัติแปรปรวนแตกดับมันก็แตกดับไปตามกาลเวลาของมัน ขอให้เรามาห่วงแต่จิตใจตัวเองห่วงแต่บุญกุศลคุณงามความดีนี่ต้องเอาใจใส่เป็นพิเศษทีเดียวแหละ ไม่ลืมเลือน อ้าวแล้วเราต้องใช้ส่งใจไปหาที่อื่นนั่นหรือบุญกุศลอยู่ภายนอกหรือไม่ใช่ ต้องดูใจตัวเองเท่านั้นแหละ ใจตัวเองนี่ถามตัวเองว่าตนเชื่อไหม เชื่อคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดทุกข์ภัยได้จริงเชื่อไหม ถามใจตัวเองนะนั่นแหละ ตนจะตอบตนว่าอย่างไร ถ้าหากว่าตนมีความมั่นใจอย่างว่านั้นตนก็ตอบตนได้ว่าเชื่อ เราเชื่อจริงๆเราเห็นแล้วว่าที่พึ่งอย่างอื่นในโลกนี้ไม่มี ที่จะไปเสมอ กับคุณแก้วสามประการนี้ หรือว่าที่จะยิ่งกว่าคุณแก้วสามประการนี้ไม่มีในโลกอันนี้ มีแต่คุณแก้วสามประการนี่แหละเป็นที่พึ่งอันประเสริฐเลิศล้ำจริงๆ แล้วเราเชื่อไหมว่าอานุภาพแห่งบุญกุศลที่เราทำมานี่นะ จะนำเราให้พ้นทุกข์ภายในสงสารนี้ได้จริง เมื่อตนได้พิจารณาเห็นแจ้งใน คุณค่าแห่งบุญกุศลมาแล้วมันก็ตอบตัวเองได้เลยว่าแน่นอนนะ นอกจากบุญกุศลแล้วไม่มีสิ่งใดที่จะมาอำนวยความสุขความเจริญให้ได้ นี่ก็เราเชื่อ นั่นนะเราเชื่อ เหมือนอย่างสินบาลทุกตะ ในอดีตกาลพระพุทธเจ้านำมาแสดงให้พุทธบริษัททั้งหลายฟัง สินบาลทุกตะนี่ไปเป็นคนรับจ้าง เศรษฐี คนหนึ่ง เศรษฐีก็เลยให้ ไปดายหญ้าที่สวนหลังบ้าน แล้วก็ให้ข้าววันละหม้อเท่านั้นแหละเงินก็ไม่ได้หรอก ให้ข้าววันละหม้อเท่านั้นเอง ไอ้เจ้าปิณฑบาลทุกตานี่ ดายหญ้าไปก็ลำพึงถึงตัวเองไป เรานี่ไม่ได้ทำบุญมาแต่ชาติก่อน ถึงยากจนขนแค้นอย่างนี้ เอาละในชาตินี้เราจะสั่งสมบุญกุศล เพื่อนหุงข้าวหม้อนั้นแล้วก็แบ่ง ออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็ใส่บาตร ให้พระไป ส่วนหนึ่งตนก็รับประทานอิ่มก็ตามไม่อิ่มก็แล้วไป ต่อมาออกพรรษาภาวนาแล้วได้ทราบข่าวว่าเศรษฐีจะทอดกฐิน ก็มาลำพึง เรานี่ก็ยากจนขนแค้น หมดทั้งตัวมีผ้านุ่งผืนเดียว ไม่ทราบว่าเราจะได้ ทายทานอะไรไปโมทนากฐินกับท่านเศรษฐี พอคิดอย่างนี้แล้ว ก็ตกลงใจว่าเอาละเราจะเย็บใบไม้นุ่งแทนผ้า เราจะเอาผ้าผืนนี้ไปซักฟอกให้สะอาดตากให้แห้งนะพับ ให้ดีแล้วก็จะไป เอาไปเที่ยวขายให้ คนผู้ใจบุญทั้งหลายผู้มีเมตตา ก็คงจะรับซื้อ เมื่อเราได้เงินเท่าไหร่แล้วเราก็จะ ไปซื้อ วัตถุไทยทานไปโมทนากฐินกับเศรษฐี คิดได้อย่างนี้ก็ทำตามนั้น ตกลงว่า เขาก็เลยให้เงินสลึงหนึ่ง ไอ้ผ้าผืนนั้นนะ ได้เงินสลึงนั้นแล้วก็ไปเอาไปซื้อเข็มกับด้าย แล้วก็เอาไปโมทนากฐินกับเศรษฐี เพราะว่าค่าที่เพื่อนทำทานในครั้งนั้นน่ะมันยากแสนยากที่บุคคลอื่นจะทำได้ ในโลกอันนี้นะ ซึ่งจะหาไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นอานิสงส์มันถึงแรงมาก ถึงกับพวกเทวดาอยู่บนสวรรค์เปล่งเสียงซ่องสาธุการสนั่นหวั่นไหว เศรษฐีได้ยินเสียง ดังคือก้องอยู่บนฟ้าเวหาอากาศ ตกใจนึกว่าจะมีภัยอะไรเกิดขึ้นแก่ ทายทานของตน จึงได้ไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ายังทรงตรัสว่า มันไม่มีภัยอะไรแก่กองบุญกุศลของเศรษฐีหรอก อันนั้นพวกเทวดาเขาซ่องสาธุการอนุโมทนา ส่วนบุญกุศลกับติณบาลทุกขตะ เพราะว่าติณบาลทุกขตะเขาให้ทานสิ่งที่บุคคลในโลกให้ทานไม่ได้ บุญเขาจึงมากมาย จนเทวดาต้อง ชื่นชมยินดีด้วย เมื่อเศรษฐีได้ฟังอย่างนั้นแล้ว ก็กราบลาพระศาสดากลับไปบ้าน เรียกติณบาลทุกตะมาหา ขอซื้อบุญกุศลของติณบาลทุกตะนั้น ทีแรกก็ให้100เพื่อนก็ไม่ขาย เอาให้1,000ก็ไม่ขาย ให้10,000ก็ไม่ขาย ให้100,000ให้1,000,000ก็ไม่ขาย อ้าวเมื่อเป็นเช่นนี้ทำอย่างไรเราถึงจะได้รับส่วนบุญจาก แกเราว่างั้น ติณบาลทุกตะก็ว่าถ้าเช่นนั้นขอให้ท่านเศรษฐี กล่าวคำอนุโมทนา ส่วนบุญกุศลกับข้าพเจ้าเสีย ท่านเศรษฐีนั้นจึงได้ยกมือขึ้นกล่าวคำว่า ข้าพเจ้าขออนุโมทนาสาธุกับส่วนบุญกุศลของท่าน เท่านี้แล้ว ก็เป็นนั้นว่าท่านเศรษฐีก็ได้รับส่วนบุญกุศล กับติณบาลทุกตะนั้นเพิ่มเติมของเก่าของตนเข้าไปอีก เศรษฐีนั้นพอใจมาก พอใจในความเสียสละของติณบาลทุกตะ ก็จึงได้แบ่งสมบัติออกเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็เลยมอบให้แก่ติณบาลทุกตะไปเลย ส่วนหนึ่งตนก็ครอบครองต่อไป บัดนี้ก็เลยมามีชื่อใหม่ขึ้นมา ว่าเป็น ชื่อว่าติณบาลเศรษฐีแล้วบัดนี้ ติณบาลเศรษฐีก็ได้ทำบุญทำทาน ได้เว้นจากความประพฤติชั่วเลวทรามต่างๆอะไรไม่เอาทั้งนั้นเลยบัดนี้ ตั้งหน้าบำเพ็ญบุญกุศลให้ทานไปรักษาศีลไป ฟังธรรมไป จนตลอดชีวิต เมื่อละโลกนี้แล้วก็ไปบันเทิงในสวรรค์ นั่นนี่พระพุทธเจ้า ทรงนำอดีตนิทาน มาแสดงให้พุทธบริษัททั้งหลายฟัง ก็เพื่อให้เป็นเครื่องจูงใจ บุคคลผู้ที่มีบุญวาสนาบารมียังอ่อนยังน้อยอยู่ ให้ได้มีกำลังใจ สั่งสมบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ให้อ้างว่าเรานี่ยากจนคนแค้น ไม่มีอะไรจะทำบุญทำทานกับเขา นี่หมายความว่างั้นเนี่ย ผู้ได้ฟังแล้วมีปัญญามันก็ต้องหาหนทางสั่งสมบุญกุศลได้วันนี้พระองค์เจ้าเปิดทาง สั่งสมบุญกุศลให้ พุทธศาสนิกชนผู้มีวาสนาบารมียังน้อยอยู่ นี่แหละจึงว่าพระองค์เจ้าจึงเป็นพระมหากรุณิโกนาโถ เป็นที่พึ่งของสัตว์โลกทั้งหลายได้ โดยไม่จำกัดเลยนับตั้งแต่คนขอทานไป จนถึงเศรษฐีมหาเศรษฐีพระราชามหากษัตริย์ ตลอดถึงทวยเทพพระเจ้าเหล่าเทวา อินพรหมยมยักษ์อะไร ก็มุ่งพึ่งโพธิสมภารบารมีของพระพุทธเจ้า นี่พวกเรา ที่ได้เป็นพุทธศาสนิกชนนี่ก็ขอให้ทำความชื่นชมยินดี เลื่อมใสในคุณแก้วสามประการนี้ให้มากๆ แล้วก็พยายามสั่งสมบุญกุศล ดังพรรณนาให้ฟังมานี่แหละ ให้เกิดให้มีขึ้นในตน ไม่ต้องอ้างว่าเราไม่มีเงินทองมากมายอย่างคนอื่น เพียงแต่ว่าเมื่อเรามองดูกายวาจาใจของเรานี่มันบริสุทธิ์ จากบาปจากโทษเราไม่ได้ทำความชั่วอะไร เท่านี้เราก็ได้ความอิ่มใจขึ้นมา ก็เป็นบุญเป็นกุศลของเราไม่น้อย หมายความว่าบุคคลเรานี่นะ เมื่อเราทำความดีไปแล้วอย่างนี้ ทำแล้วแล้วไป ไม่มานั่งนึกกึกกองไม่มา ประเมินดูผลแห่งการทำความดีของตนอย่างนี้นะ มันก็ไม่ได้ความปีติยินดีในความดีที่ตนทำ เพราะฉะนั้นเมื่อตนทำความดีอะไรมาแล้ว ก็ไปนั่งภาวนา สำรวมใจให้แน่วแน่ลงไป แล้ววันนี้ก็พิจารณาความดีที่ตนทำมานั้นโดยลำดับ เมื่อเห็นว่าความดีที่ตนทำมานั้น ได้ทำจริง แล้วก็เป็นประโยชน์ตนเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นจริงทีเดียว เมื่อมองเห็นได้อย่างนี้มันก็เกิดความปีติยินดี ในความดีที่ตนทำนั้น เมื่อเรารักษาจิตใจที่เอิบอิ่มอยู่ด้วยบุญกุศลความดีเหล่านั้น เช่นนี้นี่บุญกุศลความดีเหล่านั้นก็ไม่สูญไม่หายจากจิตใจ ติดสอยห้อยตามไปเหมือนกับเงาติดตามตัวไปฉะนั้น แต่บางคนไม่เข้าใจอย่างนี้ก็มี ถือว่าตนได้ทำความดีได้ให้ทานได้ กราบได้ไหว้ไปแล้วก็เลี้ยวไปเลย แล้วไม่ได้นั่งสงบจิตสงบใจลำพึงถึงความดีที่ตนทำมา เช่นนี้มันก็ไม่ได้ปีติในใจ เรื่องมันนะเพราะมันไม่มองเห็นรายละเอียดของความดีนั่นนั่นนะ ดังนั้นแหละพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนให้ภาวนานั่นนะ ภาวนานี่ก็คือนั่งสำรวมจิต รวบรวมเอาบุญเอาคุณเข้ามาตั้งไว้ในจิตใจนี้ให้มั่นคงนั่นแหละ ไม่ให้บุญคุณนั้น กระจายไปในที่อื่น เพราะว่าใจนี้แหละจะรับเอาซึ่งบุญคุณนั้นสิ่งอื่นไม่มีที่จะรับรองบุญคุณได้ มีแต่ใจดวงเดียวนี้เท่านั้นเอง ทีนี้เมื่อตนควบคุมใจตัวเองไม่ได้แล้ว แล้วทีนี้ ใจนี่มันก็จะไม่ยอมรับเอาบุญเอาคุณนั่นแหละ มันถูกกิเลสตัณหาฉุดคล้าไป ตามอารมณ์ต่างๆเรื่องราวของโลกโดยส่วนเดียวเช่นนี้นะ ใจผู้ใดเป็นอย่างนี้แสดงว่ามันไม่ยอมรับรู้บุญคุณนะ ที่ตนทำมา เมื่อเป็นเช่นนี้ผู้นั้นก็ ทำไปเสียเปล่าไม่ได้ที่พึ่งนะ ก็เมื่อไม่พอใจแล้วบุญคุณจะเกิดขึ้นในใจได้อย่างไรอ่ะ ลองคิดดูนะ เหตุนั้นการที่บุญคุณมันจะเกิดขึ้นหรือตั้งมั่นอยู่ในใจได้เราต้องทำความพอใจ ในบุญในคุณนั้นให้เต็มที่เลยทีเดียว เราไม่ได้พอใจกับสิ่งอื่น ว่าจะเป็นที่พึ่งกำจัดทุกข์ภัยได้จริง เหมือนอย่างบุญกับคุณนี่ไม่มี นี่เราต้องทำความพอใจลงอย่างนี้ อันสิ่งอื่นก็หัก พอพึ่งได้อยู่หรอก เช่นเงินทองเข้าของบ้านช่องอาคารสถานที่ หมู่นี้กันนับว่าเป็นที่พึ่งทางกายนี้ได้อยู่ แต่ว่าก็เป็นที่พึ่งไปได้ชั่วคราว มันไม่ได้ติดตามไปทุกแห่งทุกหน อันส่วนบุญส่วนคุณนี่ สามารถติดตามบุคคลผู้สั่งสมบุญกุศลคุณ แก้วสามประการนี่ไปทุกแห่งทุกหน นำไป ให้อำนวยความสุขความ เจริญให้ในที่เกิดนั่นๆ ส่วนสมบัตินอกนั้นแล้วได้อาศัยอยู่เพียงชั่วชีวิตนี้เท่านั้นเอง ละโลกนี้ไปแล้วก็ทอดทิ้งกันไป ก็มีแต่บุญกับคุณเท่านี้แหละจะติดตามอำนวยความสุข ความเจริญให้ในภพนั้นๆในชาตินั้นๆ จนกว่าว่าจะสั่งสมบุญกุศลอันนี้ให้เต็มบริบูรณ์ เมื่อใดแล้วนั่นแหละ บุญกุศลนี่ถึงจะ ขจัดกิเลสบาปธรรมกรรมอันชั่วทั้งหยาบทั้งอย่างกลางอย่างละเอียด สุขุมอะไรให้หมดสิ้นไปจากดวงจิตนี้ แล้วก็บรรลุถึงซึ่งพระนิพพาน นั่นเราถึงจะพ้นทุกข์ได้โดยเด็ดขาดแบบนี้นะ ถ้ายังไม่ถึงพระนิพพานก็ยังพ้นทุกข์ไม่ได้โดยเด็ดขาด ถึงแม้จะได้รับความสุขอันเกิดจากผลบุญกุศล มันก็มีขอบเขตเหมือนกันแหละทีนี้ เมื่อเสวยสุขไป ไปตามไปหมดเขตแห่งบุญกุศลนั้นแล้ว ความสุขเหล่านั้นมันก็หายไป อย่างนี้แหละแล้วมันก็เคลื่อนไปในที่อื่นหาที่เกิดใหม่ต่อไปอีก ไอ้ชีวิตจิตใจของคนเรา ก็จังว่าพระพุทธเจ้ายังได้ทรงตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนนะ จะเป็นผู้รับผลแห่งกรรมที่ตนกระทำมานั่นนั่น ชีวิตจิตใจอันนี้นะ บุคคลผู้ยังท่องเที่ยวอยู่ในสงสารนี่ จะหนีจากกรอบแห่งกรรมดีและกรรมชั่วนี้ไปไม่ได้เลย ขอให้เข้าใจกันอย่างนี้ บัดนี้ ทางออกจากทุกข์ในสงสารอันนี้ ก็ได้แก่การที่บุคคลมาเพียรพยายามละกรรมมันชั่วออกไป จากกายวาจาใจนี้ให้หมดให้สิ้นไป แล้วพยายามสั่งสมตั้งแต่กรรมอันดีบุญกุศลคุณงามความดีดังกล่าวมานั้นนะ ให้มากขึ้นมากขึ้นโดยลำดับ นี่แหละจึงจะเป็นทางออกจากวัฏฏะสงสารอันนี้ได้ ดังแสดงมา สมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้